เปิดตัวรถใหม่พร้อมรถแต่งชุดใหญ่ 5 คัน 5 แนวแต่งกันเลยครับสำหรับ GPX Dz2 ส่วนแต่ละคันจะมีรายละเอียดการตกแต่งแบบไหนบ้าง มาดูกันครับ เริ่มจากคันแรกจากร้านแจ็คช็อปมาพร้อม fairing สีเหลือบเทา ม่วง พร้อมชุดแต่งสีม่วงตลอดทั้งคัน ระบบเบรก Brembo fairing ชิ้นดำส่วนใหญ่อัปเกรดเป็นงานคาร์บอน เบาะแต่งหน่อยวัดด่านสไตล์สปอร์ต ล้อแม็ก CNC ท่อไอเสีย Akrapovic คันที่ 2 จากแบรนด์ชุดแต่งปิรันย่าและ CR Racing กับ fairing โทนสีแดง ดำ พร้อมลวดลายปลาซิ่งจาก BBM Racing fairing สีดำ เปลี่ยนเป็นงานคาร์บอนจาก JR Carbon ชิวหน้าเปลี่ยนเป็นชิ้นงานคาร์บอน กระบอกโช้คหน้า RSV แฮนด์มิเนียมทรง robot ปรับระดับได้จากปิรันย่าระบบเบรกยกชุดจาก Fortec สายเบรกพร้อมหัว fitting จาก CR Racing หม้อน้ำ BRD และท่อไอเสีย PR2 คันที่ 3 แนวซิ่ง แสบสัน สวยๆ จาก i Auto Scooter fairing พื้นสีดำ เสริมกราฟิกลายเส้น โทนสีชมพูขาว ชิวหน้าคาร์บอน ประกับคันเร่งโดมิโน มาพร้อมกระจกปลายแฮนด์โช้คหน้า RSV ส่วนด้านหลัง เลือกใช้เป็นโช้คอัพ Öhlins ล้อแม็กทำสีเงิน และรัดยาง Pirelli คันที่ 4 สีแสบตามาพร้อมความลงตัวจากพิสตันกระจกแต่งจากริโซมาระบบเบรกฟอร์เทคเบาะแต่งทรงล้ำลายรังผึ้ง เสริมกาดหม้อน้ำ ล้อแม็กทำสีสุดจี๊ดจ๊าดรัดยาง Pirelli ท่อแต่ง PR2 และคันสุดท้ายนะครับ มาแบบหล่อๆ จากร้านลิขิตเลสซิ่งกับ fairing สีฟ้าสุดสปอร์ต เสริมลายกราฟิกตลอดทั้งคัน ชิวหน้าสีไฮบริด โช้ค จานเบรก สวิงอาร์ม ฝาครอบแคร้งจากคามูอิ ระบบเบรกปั๊มบน ล่าง Brembo เสริมชิ้นงานคาร์บอนจากคาร์บอนเทคล้อแม็ก CNC รัดยาง Pirelli ปิดท้ายกับท่อแต่งไทเทเนียม แบรนด์โยชิมุระครับผม สนใจอะไหล่แต่ง GPX Dz2 ก็สามารถหาเลือกซื้อได้ตามร้านแต่งชั้นนำทั่วประเทศได้เลยครับผม